ชุดเครื่องนอนโตโต้ ทำใจพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับ กับช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในรอบเพลงช้ากับการแข่งขันสุดยอดแชมป์เยาวชน ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ โดยโรงเรียนที่ทำการแข่งขันไปก่อนนั้น ก็คือโรงเรียนเทศบาล4บ้านชุกกลุ่ม จังหวัดกาญจนบุรี และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนวัดสระแก้ว จากจังหวัดนครราชสีมา เราไปร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจกับน้องๆ พร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนวัดสระแก้วจากจังหวัดนครราชสีมากับบทเพลงกราบเท้าย่าโมค่ะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต พระพรแม่ยา ลูกทิ้งแผ่นดิน ถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดแพรวไม่สิ้นซบหน้าจูบดินเบื้องบาทยา ตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพ พงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรี วีรชนไรไหวใครบนได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโมแต่เล็กจนโต เห็นยากระงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยันจะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโมแต่เล็กจนโต เห็นยากตระงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยันจะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
คิม
น้องขิมน้องขิม
อ้าวเดี๋ยวแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาพรหอมขุนทศ ชื่อเล่นชื่อน้องขิมอายุ 9 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดสระแก้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โอ้โห9
ค่ะ
ปีเอง
มาถึงรอบนี้นะคะการแข่งขันในวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่ได้เจอกับโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านชุกกลุ่มค่ะ
กลัวไหม
กลัวค่ะ
อ้าว ไม่ต้องแข่งกันต่างคนต่างกลัวกลับบ้านเถอะ บ้าๆแล้วมันต้องไม่กลัวกันสิเอางั้นคุยกับท่านรองผู้อำนวยการ
จะให้ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ
ครับ
อวยพรลูกๆค่ะวันนี้
ก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็นำถ้วยไปฉลอง 90 ปีโรงเรียนวัดสระแก้วด้วยค่ะ
โอ้โห อ้าว
นำถ้วยไปฉลอง
น้องขิมน้องขิมขอกำลังใจ
ครบรอบ 90 ปีของโรงเรียนนะคะ
ก็ โรงเรียนด้วย
ค่ะ
ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ในสตูดิโอนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะหนูทำเต็มที่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะเทศบาล4บ้านชุกกลุ่ม
ตอนนี้ก็ลองที่ครับคุณฝนสองโรงเรียนเป็นไงครับ
เอาของน้องไอก่อน น้องไอ วันนี้น้องไอมาแบบ feeling อารมณ์เพลงนี่แบบเต็มที่เต็มเหนียวเลย ช่วงเสียงต่ำเนี่ยพี่ฝนจะไม่ได้ยินเสียงของน้องไอเลยนะคะ จะแบบมุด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 หายไปแล้วก็จะไม่ได้ยินอีกทีหนึ่งตอนสูง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีฝึกนะคะ ฝึกเส้นเสียงของเราอะค่ะให้คุ้นเคยกับการออกเสียงที่ต่ำนะคะ อย่างเช่น no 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 มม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 มคือร้องในลำคอนะคะ คือแบบให้เสียงออกมา แล้วก็ ประโยคแรกเนี่ยจะเป็นอะไรที่จะต้องสะกดคนดูให้ได้ ของน้องไอยังมีสะดุดสะดุดบ้างนะคะ มีความรู้สึกว่าพยายามจะร้องให้เต็ม ให้เต็มให้หมดทุกคำแต่ว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยเต็มหมดก็ไม่ได้ มันจะต้องมีเสียงหนักเบานะคะจะไม่แบบฝากรัก
ครับ
ลมพา มาหาพี่มันจะเต็ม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 ไปหมด เหมือนพี่สาวหนูร้องอะใช่เลย ฝากรัก มันจะมี นิดนึงเพื่อที่จะสร้างอารมณ์เพลงให้เหมือนกับว่าเราออดอ้อนให้เขา บอกว่าเรามีแฟนแล้วนะ อย่าไปมีคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูเก่งอันดับต้นๆในประเทศไทยแล้วแหละ ขอให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนเป็นดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ส่วนน้องขิมนะคะ วันนี้น้องขิมก็ไม่ได้ทำให้พี่ฝนผิดหวังเลยนะคะ มาก็เก่งมาก ส่วนที่ดีของหนูเนี่ยพี่ไม่แตะเลย ในส่วนที่พี่ฝนจะเติมนะคะ ก็คือเหมือนกัน ขึ้นหัวต้องประทับใจที่สุดนะคะ ของพี่สุเขาจะเป็นสองมือ เขาจะสองต่อกับมือเลย แต่ของหนูสองมือ มันเป็นตกลงไปอีก มันจะไม่ไหลลื่น บางครั้งการร้องเพลงให้ตกห้องตกจังหวะเนี่ย มันก็เป็นการร้องที่ถูกต้องนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีข้อยกเว้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปฝึกเยอะๆนะคะ หนูมีพื้นฐานอยู่แล้ว หนูมีพรสวรรค์อยู่แล้วกันทั้งคู่เลย ฝึกเพิ่มเติมโอ้ยอายุแค่นี้ พี่ฝนยังร้องไม่ได้ขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นโตขึ้นมารับรองเลยว่า น่าจะเป็นดาวเด่นทั้งคู่เลย เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณฝนค่ะ มาที่ครูเบิร์ตค่ะ
เอาทีละโรงเรียนนะครับ ขอโรงเรียนชุกกลุ่มก่อนนะครับ โรงเรียนเนี่ยขอชมคนที่ออกแบบท่าเต้นมากเลย เพราะว่าการออกมาในช่วงแรกเนี่ยการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวจากจุดเนี้ยผ่านหน้าไป ไปรับอีกกลุ่มหนึ่งส่งสายตามาทางนี้ อีกคนหนึ่ง acrobatic ตีลังกาผ่านตรงนี้ แล้วกลับมาแปรแถว คือดูแล้วกลมกลืนไหลลื่นตลอด โดยที่ไม่ขัดกับตัวนักร้องเลยนะครับ แล้วก็ ทฤษฎีการเคลื่อนไหวเช่น การวิ่งเข้าหาคนดูในช่วงประโยคที่เขาตีความหมาย หรือการถอยห่างเพื่อต้องการให้เรารู้สึกว่าการจากลา หรือการทำมิติ หรือการโพสท่านิ่งๆแต่ละอย่างเนี่ยขอบอกว่าโรงเรียนเนี่ยทฤษฎีการเคลื่อนไหวเนี่ยเต็มเอางี้ ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวหรือว่าการแสดงท่าเต้นทั้งหมดเลยนะครับ ผมว่าโรงเรียนเนี่ยชนะเลิศประเทศในกลุ่มอาเซียนทั้งหมดเลย
โอ้โห
คราวนี้ก็มาโรงเรียนวัดสระแก้วนะครับวัดสระแก้วเนี่ยในเรื่องของหน้าผมก็โอเคนะครับ ตอนออกมาช่วงแรกเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวอาจจะน้อยกว่าอีกโรงเรียนหนึ่งนิดนึงนะครับแต่ก็มีความสวยงามเพราะตอนเขาม้วนตัวลงกราบเนี่ยเราเห็นเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองเห็นเป็นชายหางมาลัยเต็มเลยเหนืออาจย่าโมจริงๆดูแล้วสวยงามนะครับมีนิดนึงนิดเดียวเหมือนกันก็คืออย่างเสื้อตัวในเนี่ยนะครับมันอาจจะหลวมไปหน่อยนึงอาจจะต้องทำให้มันเข้ารูปเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยมันดูรกตาไปหน่อยนึงอาจจะให้มันตึงๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับหรือจะตัดเป็นแขนกุดก็ได้นะครับ คือดูแล้วก็เต็มในอีกแบบหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าพวกหนูเนี่ยนอกจากจะกราบย่าโมด้วยความศรัทธาแล้วเนี่ยหนูยังกราบท่านด้วยสุนทรียะแห่งนาฏยสรรค์ที่หนูสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยครับ
โอ้
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โห
วันนี้รอบเพลงช้าดูซิว่าโรงเรียนไหนนั้นจะสะสมคะแนนไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ รอบสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์นะครับอย่างที่บอกนะครับคะแนนเต็ม10เดี๋ยวผมจะขานคะแนนน้อยก่อนนะครับกับ2โรงเรียนนะครับ คะแนนน้อยสุดคือ 9.35
โอ้
โอ้โหนี่ขนาดน้อยนะ
น้อยแต่ไม่น้อยเลยนะคะพี่โน้ต
แล้วก็คะแนนมากสุดนะครับ 9.45 แล้วคะแนนที่ผมจะขานต่อไปนี้คือ 9.45 นะครับจะเป็นโรงเรียนอะไรนะครับและโรงเรียนที่ได้คะแนนมากสุดได้แก่ โรงเรียน เทศบาล4บ้านชุกกลุ่มครับ ตอนนี้ในรอบเพลงช้านำไปแล้วนะครับ
0.1
9.45 นะครับ
ก็
ส่วนอีกหนึ่งโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดสระแก้วนครราชสีมาคือ 9.35
ค่ะ ก็ถือว่าคะแนนมากกว่า 0.1 เป็นยังไงคะความรู้สึกพอใจกับคะแนนไหม
พอใจแล้วค่ะ
พอใจแล้วค่ะอยากจะขอขอบคุณใครบ้างคะลูก
ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณรายการชิงช้าสวรรค์ที่ได้ให้หนูมาโชว์สามารถค่ะ
โชว์ความสามารถค่ะลูกอ๋อ
โอ้ตื่นเต้น อ้าวถามมั่ง
น้องขิมค่ะน้องขิมลูก
น้องขิมเป็นไงตามเขาอีกแล้ว
0.1 เป็นยังไงบ้างคะลูก
เป็นไงลูก
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้คะแนนอยู่ ก็
สูงนะลูกนะสูงนะ
กลางๆ
จะขอบคุณใครบ้างลูกวันนี้
ขอบคุณใครบ้าง
ก็ต้องขอขอบคุณ นายสุวัสดิ์บุญญานุสนนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระแก้ว
วันนี้ท่านรองมาด้วย
แล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะ แล้วก็อาจารย์ธราดลค่ะที่ช่วยสอนหนู แล้วก็ครูสันลีค่ะ ที่ช่วยสอนหนูด้านการร้องทั้งสองท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
แม่นี่ขนาดรอบเพลงช้ายังเข้มข้นขนาดนี้ รอบหน้าห้ามพลาดนะครับ
คือเพลงเร็วก็เป็นรอบเพลงถนัดใช่ไหมคะนักเรียนแล้วทีนี้เรามีทีเด็ดอะไรช่วย ไหมไอมีทีเด็ดอะไรลูก
บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้
รู้สึกว่าเด็กๆเขาจะหวงทีเด็ดไว้อวดผู้ชมค่ะ
ต่อไปจะเป็นเพลงเร็วเราต้องเต็มที่นะคะ สู้สู้เลย3 4 เยี่ยม
ในรอบนี้นะคะ น้องๆนะคะ สามารถทำผลงานได้ดีทั้ง2โรงเรียนเลยค่ะ ทางน้ำดื่มช้างนะคะ จึงมอบทุนการศึกษาให้โรงเรียนละ 5,000 บาท แล้วก็น้ำดื่มค่ะ ไปดื่มมาที่โรงเรียนเลยจำนวน 1,000 ขวดด้วยค่ะ ขอบคุณช้างค่ะ
ดูหมวกเนี่ยก็หมวกมันสวยอะหมวกก๊อฟ
นี่แสดงว่ามีคนขายของก๊อปในตลาดของพี่เหรอเนี่ย
ใช่ ก็จิ๋วไงทำไมหรอ
ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว แกเจอดีฉันแน่ <laughs>
อืม